คือด้วยความที่เมื่อก่อนนี้เราทำงานอยู่ในระบบโรงงานญี่ปุ่นมา10 กว่าปี พอทำได้ถึงปีที่10เราเริ่มอยากอ้วกนะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นรูทีนเรารู้สึกหมดไฟถึงขนาดที่ว่าเอ้ยนี่คือเราขายเวลาให้กับบริษัทแท้ๆเลยนะ แต่ว่าพอเราออกจากตรงนั้น แล้วเรามาทำงานที่เราเป็นคนเลือกเองที่เราชอบแต่ละนาทีแต่ละอย่างที่เราทำเป็นสิ่งที่มันชวนให้เราลุ่มหลงมาก เรามองว่ามันเป็นเรื่องของการออกแบบชีวิตเนาะ ก็ค่อยๆเริ่มต่อจิ๊กซอว์เนาะ ต่อต่อต่อจนเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ
ฟังหน่อยนี่ลายอะไรแม่
การอยู่ดีก็คือการมีชีวิตที่เราเลือกได้ ชีวิตที่เราสามารถที่เป็นเจ้านายเวลาตัวเองได้ ชีวิตที่เราออกแบบตัวเองได้ แล้วสิ่งที่เราเลือกทำในฐานะที่เป็นลูก เราก็ควรจะต้องได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ อันนี้เป็นอะไรที่มันฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ก็ชื่อศิริพร สรรค์สิริกุลนะคะ ชื่อเล่นป้าหุย ป้าหุยนี่คือได้มาจากการที่เราทำงานกับเด็กๆในชุมชนในเชียงดาว แล้วก็เด็กๆจะเรียกเราว่าป้าหุย ดั้งเดิมก็คือเป็นคนจังหวัดระยอง แต่ว่าอยู่เชียงใหม่มาน่าจะเกิน 20 ปีเนาะ ตอนนั้นทำงานผ้าแล้ว แล้วก็รู้ว่าจริตเรากับเชียงใหม่มันถูกกัน <laughs> เป้าหมายก็คืออยากทำงานย้อมสีธรรมชาติในชนบท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีโรงย้อมผ้าถูกไหมคะ ปัจจัยหนึ่งคือต้องอยู่ในที่ที่มีภูเขา <laughs> อันที่สองก็คือว่าต้องอยู่ในที่ที่มันมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ เรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้พลังงานดีแบบถูกจริตก็ตัดสินใจซื้อที่ตรงนี้เลย เราย้ายมาก่อนโควิดประมาณ 2 ปีมะแล้วแม่จากระยองก็ มาเที่ยวหาที่เชียงใหม่ แล้วแม่ก็ชอบเชียงใหม่เหมือนกัน หลังจากนั้นแม่ก็ขออยู่กับเราเลย ก็อยู่กับแม่มาประมาณ 14-15 ปีละก็เป็นจังหวะที่เฮ้ยแบบโชคดีอะโชคดีมากเลย ไม่มีใครมายุ่งกับเรา เราก็ดูแลเขาโฟกัสกับงาน เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มมีที่ทำงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องบริหารจัดการอีกเยอะ แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ไงว่าการที่โยกย้ายคนแก่มาอยู่ในที่ใหม่อะเป็นอะไรที่ยากกับคนแก่มาก เขากลัวเขาแบบจะ เหมือนกับมีระบบป้องกันตัวเองเขาคือทุกคนแปลกหน้าไปหมด เวลาใครเข้ามาเขาจะแบบกลัวว่าจะมาทำร้ายหรือเปล่า จะมาหลอกลูกสาวไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นเราก็ต้องวางแผนไว้ทำยังไงเราถึงจะดูแลเขาได้นะคะแล้วเราก็สามารถทำงานของเราได้ด้วย เราก็เลยเริ่มเอาผ้าขนาด 70 x 70 ก็เริ่มแนะแม่ทำอย่างนี้นะจะได้ลายอย่างนี้ แล้วก็ให้เขาทำ พอเขาเริ่มทำอย่างเงี้ย เขาจะแบบว่าจมอยู่ในนั้น แล้วทำให้เขาเลิกฟุ้งซ่าน
นางเอกของเรา
ความก็ไม่มีมันนางเอกนางเอกอะไร
ไหนแม่เล่าให้ฟังหน่อยนี่ลายอะไรแม่
ไม่ต้องเล่าเนี่ยเขาชอบทำมัดมัดไม่นี่เก่า91แล้วนะคะ ค่ะทุกคนขอเชิญทุกคนค่ะไม่เกินอะไรลูก
เขาภูมิใจเวลามีแขกมาเขาก็จะโชว์นี่ฉันทำเองนะอย่างเงี้ยมันเป็นคุณค่าทางใจเขาก็ทำงานผ้าชิโบริเนี่ยมาเกิน 1,000 ผืนในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาตอนนี้แม่สามารถพัฒนาทำลาย original ของตัวเองได้เราเรียกว่าเป็นลายหนวดปลาหมึก เราก็เอาผ้าที่แม่ทำเป็นผ้าห่อสินค้าที่เราจะขายก็ไม่ต้องไปซื้อถุงลูกค้าก็ happy เพราะว่าได้ผ้าไปใช้งานได้อีกก็พยายามเชื่อมโยงออกแบบไงแล้วก็ขายด้วยผืนละ120 บาทตอนนี้พอแม่รู้ว่าเฮ้ยมูลค่าที่แม่ทำเนี่ย1ผืน120 บาทแม่จะ รู้สึกอิคิไก ในแต่ละวันจริงๆวันนี้ฉันทำงานได้1ชิ้นฉันสร้างมูลค่าได้120 บาท ทำ2ชิ้นได้240 บาทเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในแต่ละวันน่ะตอนนี้แม่ก็ปรับตัวจนเริ่มรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ของฉันแต่ก็ยังไม่ใช่ว่าที่ที่เขาจะอยากจะตายที่นี่นะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเพราะนั้นเนี่ยการที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่เขา24 ชั่วโมงเนาะทำให้เราเข้าใจสภาพจิตใจหรือว่าจิตวิทยาของคนสูงอายุ มากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเราก็แก่ไปด้วยไง คือเรามองว่าชีวิตเป็น journey เป็นการเดินทางชีวิตมันลื่นไหลไปมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยที่เข้ามามันเป็นเรื่องของการออกแบบชีวิตเนาะ ถ้าพูดถึงเพื่อนชีวิตเนาะอันแรกเลยอะทัศนคติเป็นเข็มทิศความคิดหรือว่าจิตใจอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการเติบโตเมื่อเรารู้สึกว่าเราเติบโตเราจะเห็นความเคลื่อนไหวไงจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเรารู้แล้วว่าเราเรียนรู้ได้มากแค่ไหนเราโตขึ้นขนาดไหนแม่ครอบครัวก็เป็นเพื่อนชีวิตของเรามันก็เชื่อมโยงเราร้อยเรียงให้ชีวิตของเราอ่ะมันมีมิติที่มากขึ้น เรื่องของตัวงานคราฟต์เนี่ยมันเป็นการค้นหาตัวตนของเรา มันยิ่งทำมันยิ่งลุ่มหลงนะคะแล้วก็ตอนนี้งานที่เราทำเนี่ยสามารถที่จะดึงเครือข่ายได้รู้จัก คนที่ทำงานคราฟต์ได้รู้จัก น้องๆนักเรียนมันก็จะเชื่อมโยงถักทอกันมาเป็น value นะโปรเจกต์นี้คือมาตอบโจทย์ชีวิตของเรา เราไม่ได้คิดมีภาพตั้งแต่ต้นว่าจะสร้าง Impact อะไรให้กับใครแต่ว่า mission ที่เราเริ่มเจอในช่วง 3-4 ปีหลังก็คือว่าอะไรที่เราตกผลึกที่เราเริ่มมีทักษะเราต้องถ่ายทอดออกเราเคยผ่านจุดหนึ่ง turning point แล้วทำให้มีชีวิตที่เลือกได้ก็อยากจะแชร์อะไรบางอย่างที่มันตกผลึกออกไปมันก็เป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตนั่นแหละอย่างมาเริ่มทำครามเนี่ยก็เริ่มจากศูนย์นะคะเพราะว่าครามนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเฉพาะตัวก่อนที่จะมาทำหม้อครามที่นี่เราก็ต้องไปเรียนรู้แล้วด้วยความที่เราเคยอยู่ญี่ปุ่นเราสามารถที่จะเจาะข้อมูลจากญี่ปุ่นได้แรกๆเราก็ทำงานย้อมครามในลักษณะแบบ general เนาะทั่วๆไปแต่พอทำมาหลายๆปีเริ่มรู้สึกว่าอยากสร้างสีครามที่มันเป็นตัวเราอ่ะก็มารู้ว่าเราไม่ชอบลวดลายที่มันรู้แต่ต้นว่ามันจะคืออะไรเราอยากได้ลายที่มัน abstract เราจัดสรรจังหวะเวลาสถานที่สถานการณ์ให้มันเอื้อให้สีมันสามารถไปพบเจอกันได้ในระหว่างทาง พออยู่อย่างเงี้ยมันอยู่กับธรรมชาติอะปลูกครามเองสกัดสีครามเองอะไรเงี้ยคือแต่ละ process ทำให้เราอะติดดินเนาะเพราะนั้นกับกระบวนการในการทำงานก็ต้องหวงแหนแหล่งน้ำแหล่งดินเพราะนั้นก็ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่รบกวนแหล่งน้ำแหล่งดินอากาศภูเขาต้นไม้อะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกเกิดเองมาโดยตามธรรมชาติเนาะ อาชีพหลักคือเราย้อมผ้าแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ขายในขณะเดียวกันน่ะอีกแนวนึงที่มีความสำคัญพอๆกับอาชีพหลักก็คือแนวการศึกษา education ให้กับเด็กๆในชุมชนให้ทักษะให้เขาฝึกสุดท้ายปลายทางเราต้องการพาเด็กให้เขาสามารถเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ได้อันนี้คือจุดหมายปลายทางนะคะ นกยูงเลือกผืนนี้เนาะ นี่ป้าอยากจะรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงที่นกยูงทำแบบนี้ขึ้นมาจัดองค์ประกอบแบบนี้ค่ะ
ผืนนี้หนูตั้งใจทำให้ผีเสื้อที่ทำมาจากสีดินค่ะ บินเข้าไปตอมดอกไม้ที่มาจากสีของครามค่ะ
อ๋ออันนี้คือ ดอกไม้เนาะแล้วก็ผีเสื้อเข้าไปหาเนาะอ๋อโอเคน่าสนใจน่าสนใจแล้วพอเสร็จออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วชอบไหมพอใจไหม
พอใจค่ะ
เย้โอเคนี่แหละสำเร็จแล้วถือว่า คือเรามองว่าชีวิตเราเป็น journey เป็นการเดินทางถูกไหมฮะ in between the process น่ะมันก็เป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตนั่นแหละ แล้วก็เรามองว่าการที่จะเกิดมาเป็นคนอะมันต้องสร้างความหมายอะไรให้กับเราอะอย่างน้อยๆก็สร้างอะไรที่มันเป็นเรื่องบวกอะก่อนที่คุณจะแบบล้มหายตายจากไปอะ คือเราไม่แคร์หรอกว่าเรื่องตายอะแต่เราแคร์ว่าทุกๆวันเนี่ยแต่ละ moment ที่เราอยู่อะ happy กับมันหรือเปล่า การที่เราสนุกก็คือเราสุขถูกไหมคะถ้าเราอยู่ดีนะคะเมื่อมันจะตายมันก็น่าจะไปในแนวทางเดียวกันอะคือตายดี